คุณผู้ชมครับทำเอานักร้องสาวชื่อดังอย่างสาวลำไยไหทองคำงงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวครับเมื่อจู่ๆขณะที่เธอกำลังทำการแสดงคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีอยู่ๆก็มีผู้ไม่หวังดีขว้างลูกมะม่วงปริศนาขึ้นมาบนเวทีงานนี้ทำเอานักร้องสาวชื่อดังถึงกับหยุดทำการแสดงและถามหาสาเหตุของผู้ลงมือเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับภายในงานเทศกาลลำไยและเกษตรแฟร์ลำพูนครั้งที่ สิบเจ็ด บริเวณลานเอกชนบ้านแม่สารป่าแดดถนนลำพูนดอยติตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนได้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นขณะศิลปินชื่อดังอย่างลำไยไหทองคำกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีขณะเธอกำลังโชว์ได้เพียง สามถึงสี่ เพลงครับอยู่ๆก็มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยขว้างลูกมะม่วงปริศนาขึ้นมาบนเวทีสร้างความตกใจให้กับศิลปินและทีมงานเป็นอย่างมากจนต้องหยุดการแสดงชั่วคราวขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นฝีมือของใครและมีเจตนาอย่างไร
ใครปามะม่วง ใครปามะม่วงคะ
ไม่ปาของขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ใครปามะม่วงคะ ใครปามะม่วงเอ่ยยกมือได้ไหม กล้าปาต้องกล้ายอมรับนะปาทำไมเอ่ย ใครปาคะ อะไรนะ เจ้าหน้าที่ฝากดูหน่อยได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยไม่แน่ใจ พี่เสื้อสีขาวเหรอคะใช่ไหม คนไหนคนไหน เกิดอะไรขึ้น หัวทองคนไหน หนูงงมากเลย ไม่ชอบเพลงนี้เหรอคะหรือว่ายังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เจ้าหน้าที่ฝากดูหน่อยได้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยไม่แน่ใจ พี่เสื้อสีขาวเหรอคะใช่ไหม คนไหนคนไหน เกิดอะไรขึ้น หัวทองคนไหน หนูงงมากเลย ไม่ชอบเพลงนี้เหรอคะ หรือว่ายังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ มีใครเห็นไหมว่าใคร จากตรงไหนเอ่ย คนไหน ไม่รู้ด้านหลัง ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อเมื่อกี้ใครปา อะไรนะ
เดี๋ยวต้องดูกล้องอยู่นะครับ
มีกล้อง มีกล้อง โอเค โอเค โอเคได้ งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเอ่อดูในกล้องแล้วค่อยไอ้นี่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไอ้นี่กันต่อไม่ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนตั้งใจไง ไม่แน่ใจว่าตั้งใจให้ปาให้โดนหรือเปล่า ก็ไม่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าพี่เขาไม่ชอบเพลงนี้ หรอ หรือว่ายังไง โอเค ฮะ อ๋อ มีถ่ายติดด้วยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาด้านหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ค่อยคุยกันแค่เราเนาะ เพราะว่าน่าน่าจะ น่าจะ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ รอแป๊บนะคะ
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับเราแป๊บหนึ่งนะฮะ
ร้องแน่นอนนะคะ เป็นนักร้องแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆ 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 เป๊ะมาก เป๊ะมาก โอเค โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาด้านหลังเนาะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันด้านหลังนะคะ โอเคค่ะ โอเค โอเค แต่ว่าจริงๆถ้าหนูปานะ หนูยอมรับเลยนะ เพราะถ้าหนูจะทำอะไรหนูจะยอมรับเลย ไม่น่าจะปาแล้วก็แบบเดินหนีไปไหนอะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราร้องใหม่ ร้องใหม่นะ เดี๋ยวเพลงนี้ร้องใหม่ ถ้าเขาปาอีกแสดงว่าเขาไม่ชอบเพลงนี้ หนูรักชาตินะเนี่ย
อ่า
ฮึกเหิมฮึกเหิมสนามชายแดนเห็นไหมเนี่ย ปะโถเอ้ย เอาใหม่ขออนุญาตร้องใหม่นะเพลงนี้นะ ขอโทษด้วยนะคะที่รัก โอเค เอาใหม่ เอาใหม่มา
หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวครับในโซเชียลโดยเฉพาะในกลุ่มของหนุ่มสาวนิคมลำพูนต่างพากันตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของบัตรเข้างานโดยมีโพสต์หนึ่งระบุว่าอะไรเอ่ยซื้อบัตร พันห้าร้อย มาดูก้น หนึ่งร้อยหกสิบ ประเด็นร้อนนี้เกิดขึ้นจากกรณีราคาบัตรที่แตกต่างกันครับโดยผู้ซื้อบัตรโต๊ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ้างว่าไม่พอใจที่ต้องมานั่งมองผู้ซื้อบัตรทั่วไปในราคาหนึ่งร้อยหกสิบ บาทมายืนเต้นบดบังหน้าเวทีสร้างความวุ่นวายและรู้สึกไม่คุ้มกับราคาที่จ่ายไปทีมงานผู้จัดงานจึงออกมาชี้แจงผ่านคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าบัตรคอนเสิร์ตราคาหนึ่งร้อยหกสิบ บาทคือราคามาตรฐานทุกคนซื้อเข้ามาราคาเดียวกันส่วนบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ใช่ค่าบัตรแต่เป็นแพ็กเกจเซ็ตเครื่องดื่มได้แก่เบียร์สองทาวน้ำแข็งสองถังกับแก้มหนึ่งชุดมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเพื่อสนับสนุนเบียร์ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของงานนอกจากนี้ครับยังระบุว่าการจองโต๊ะคือการการันตีว่ามีที่นั่งไม่ต้องไปแย่งโต๊ะในงานส่วนใครจะมายืนหน้าเวทีนั้นไม่สามารถห้ามได้ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีการแจ้งความเกี่ยวกับเหตุปามะม่วงในคอนเสิร์ตแต่อย่างใดแต่ยังไม่สามารถระบุตัวผู้ก่อเหตุได้แน่ชัดทีมงานอยู่ระหว่างการตรวจสอบ